ชื่อแจ็คด้วยใช่ไหม
ครับ
ชื่อแจ็ค
ให้หมูไปหน่อยได้ไหมอ่ะ พอดีคนขับ
ชื่อที่บ้านเขาเรียกว่าอะไร
พี่เมมบอกคนขับไม่ถูก
ก็เรียกแจ็คนี่แหละครับ
แจ็คนี่แหละครับนั่งทำมานั่งนี้ สัมภาษณ์หน่อย
พี่อ้วนไม่ได้ไปพี่อ้วนไปอีกงาน
แล้วทำไม กลับบ้าน ขอลากลับบ้าน
ครับ
อ๋อโอเคค่ะ
แล้วกลับมาหาพี่อีกไหม
อันนี้ก็ต้องรอดูถ้าไม่ได้อยู่ บ้านนานนะ
สามขีดเก้า
ไม่อยู่บ้านแล้วที่บ้านมีใครอยู่บ้าง
มีแม่ผมแล้วก็พ่อผมแล้วก็ยายอีกคน
อ๋อแล้วเรากลับบ้านไปทำงานอะไร
90โอเคแป๊บหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวก่อน
ทำนาแล้วก็สวนพวกสวนยางอะไรพวกนี้
ที่บ้านมีนามีสวนยางด้วย
ใช่
เฮ้ยไม่ธรรมดานี่หว่า
แต่เพิ่ง
เฮ้ย
ปลูกแค่3-4 ปีเองยังไม่
มีสวนยางด้วยมีนาด้วยว่ะ รวยดิ
ก็ มีบ้างอ่ะ
มีบ้างมีบ้าง มีบ้าง
แต่ของพ่อของแม่ไม่ใช่ของผม
อ๋อ
แสดงลูกคนเดียวป่ะ
สามคน
สามคนโอ้โหมาทำงาน
ใช่ น้องผมยังเล็กอยู่
ได้หมดยัง
น้องมาทำงานกับพี่นี่คือมาเดินเล่นเท่านั้นนะชิวๆที่บ้านกูรวยแล้วนะ
ไม่ ไม่
แม่แดงบอกว่าให้ตั้งไปที่รามอินทรา
แม่ผมบอกให้หาเงินใช้เองไง
หางานใช้เองดี
59
ใช่
ดีดีเราเลยดิ้นรนมาหางานทำ
ก็ มาใช่
ใช่ไหม
ใช่เพราะที่บ้านเขาไม่ได้อะไรกับเงิน
รามอินทรา 59
แต่มันให้
เพราะยังไงของที่บ้านก็เป็นของมรดกของเราอยู่แล้วประมาณนั้นออกมาหาประสบการณ์กับพี่
ใช่ ใช่ ใช่
ประทับใจไหมประทับใจพี่ไหม
ว่า
ประทับใจครับ
รามอินทรา 58
ประทับใจครับนี่โอเคเดินทางกลับวันไหน
น่าจะวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งขึ้นรถแล้วก็ให้ไปถึงฝั่งนู้นที่ข้ามไป
ได้ยัง ขอพี่บิวเผื่อ
อ่า
ผมวันที่สอง
ชัวร์
โอเคนะมีโอกาสเราคงได้ร่วมงานกันอีก
50เท่าไหร่นะแปด
นะครับพี่ก็รักน้องๆทุกคนเหมือนน้องแท้ๆเลยนะครับ
58แยก 39
ยินดีด้วยเติบโตไปในสังคม ให้ได้นะโอเคเยี่ยมเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ
9
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับไป